จากคลิปที่แล้วครับได้ทำไปนะฮะเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันเกี่ยวกับตัวละครที่เป็นตำรวจหน่วยต่างๆในเนื้อเรื่องก็มีกระแสตอบรับกันมากมายครับอยากจะชมกันอีกนะฮะวันนี้ผมก็เลยมาในหัวข้อยศตำรวจในกรมตำรวจญี่ปุ่นซึ่งจะขอเน้นไปที่ตำรวจนครบาลโตเกียวก่อนนะฮะซึ่งเป็นตัวหลักของเรื่องและจะนับเฉพาะพวกที่เปิดเผยตัวตนว่าเป็นตำรวจจะไม่นับพวกที่แอบซ่อนตัวแฝงตัวอะไรแบบนั้นถ้าพร้อมมาแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ขอย้ำอีกทีนะฮะว่าเราจะพูดถึงชั้นยศของตัวละครที่เป็นตัวหลักจริงๆนะฮะเพราะว่าพวกตัวประกอบบางคนเนี่ยออกมาแค่ไม่กี่ตอนเท่านั้นข้อมูลไม่เยอะคนก็จำไม่ได้เริ่มกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยประสานงานกองกลางของตำรวจญี่ปุ่นแบ่งออกเป็นสำนักงานและองค์กรต่างๆดังต่อไปนี้สำนักงานเลขาธิการอธิบดีสำนักงานความปลอดภัยชุมชนสำนักงานคดีอาญาสำนักงานจราจรสำนักงานความมั่นคงกองกำลังตำรวจรักษาความปลอดภัยสาธารณะหรือก็คือ Security Bureau และแผนกรักษาความปลอดภัยประจำจังหวัดที่ฟุรุยะเลกำลังทำงานโดยตรงภายใต้สำนักงานความมั่นคง เอ็น พี เอ ในหน่วยงาน Security Bureau เนี่ยแหละสำนักงานสารสนเทศและสื่อสารสุดท้ายคือสำนักงานภูมิภาคซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะแยกย่อยออกไปอีกทั้งหมดเป็นเก้าแผนกที่ดูแลงานต่างกันหนึ่งคืองานบริหารสองคืองานบุคลากรและฝึกอบรมสามคืองานจราจรสี่คืองานความมั่นคงรักษาความปลอดภัยกับบุคคลสำคัญและต่างประเทศรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับข่าวกรองห้าคือกองกิจการตำรวจชุมชนซึ่งรวมถึงพวกป้อมตำรวจและรถสายตรวจต่างๆด้วยหกคือสำนักงานความมั่นคงสาธารณะซึ่งเป็นหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการแทรกซึมในองค์กรชุดดำเจ็ดคือสำนักงานสืบสวนคดีอาญาแปดคือสำนักงานความปลอดภัยชุมชนและเก้าคือกองปราบปรามซึ่งเริ่มคลิปมาแค่ไม่นานนะแต่เนื้อหานี่มันช่างซับซ้อนเหลือเกินอย่าเพิ่งงงครับเดี๋ยวมีงงมากกว่านี้อีกนะฮะเพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นผมจะไปลงลึกกันต่อที่ตัวละครกันบ้างซึ่งในกรมตำรวจเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นท้องที่ต่างๆจังหวัดต่างๆนะเนื้อเรื่องหลักเราเกิดที่โตเกียวก็ต้องเป็นนครบาลโตเกียวซึ่งตัวละครตำรวจเด่นๆของท้องที่นี้ครับผมจะไล่รายชื่อมาคร่าวๆก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาพูดถึงชั้นยศกันช่วงท้ายคลิปเริ่มจากสารวัตรเมงเรจูโซมัตสึโมโตะกิโยนากะกุโรดะเฮียวเอะทากางิวาตารุซาโตะมิวาโกะชิราโทรินินซาบุโระชิบะคาซุโนบุมิยาโมโตะยูมินากาโมริกินโซสารวัตรยูมินากะมิเกะไนโกะฝั่งโตเกียวจะมีประมาณเท่านี้นะครับส่วนฝั่งเมืองดังอย่างโอซาก้าครับจะมีรุ่นใหญ่อย่างฮัตโตริเฮโซคุณพ่อของเฮจินะครับที่ดูแลอยู่แล้วก็มีโทยามะกินชิโร่และสารวัตรโอทากิโกโรเป็นตัวละครหลักที่เมืองนากาโนะครับได้แก่ยามาโตะคันสึเกะสารวัตรหน้าโหดและอุเอฮาระยูอิที่เหลือก็เป็นเมืองรองในเรื่องนะครับเกิดคดีไม่เยอะตัวละครก็นิดเดียวตัวอย่างเช่นที่ชิซึโอกะครับมีคุณตำรวจโยโกมิโซะซันโกที่เมืองคานากาวะมีโยโกมิโซะจูโกะซึ่งซันโกกับจูโกะเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะครับแต่ทำงานคนละท้องที่คนละเมืองและสุดท้ายเป็นที่กุนมะครับมีตัวฮาอย่างยามาบุระมิซาโอะดูแลในท้องที่นี้ ขอย้ำอีกทีนะครับ ซึ่ง ซี ไอ เอ เอยหรือ เอฟ บี ไอ เอยหรือหน่วยตำรวจของฟุรุยะเลที่ต้องปกปิดตัวตนเนี่ยผมจะไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามีคลิปแยกเอาไว้แล้วนะฮะ หาชมย้อนหลังกันได้ ต่อมาพูดถึงเรื่องชั้นยศครับหรือระบบ ranking ในตำรวจญี่ปุ่นของเรื่องโคนันกันบ้าง ซึ่งก็อ้างอิงมาจากเรื่องจริงๆในญี่ปุ่นนั่นแหละมีทั้งหมด เก้า ขั้น ทีนี้จะได้รู้แล้วว่าใครใหญ่ใครโต เริ่มจาก rank ที่ เก้า นะครับเป็นระดับล่างสุดก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วๆไปตัวละครส่วนมากก็จะเป็นตัวประกอบประกอบครับเดินไปเดินมาอยู่ในฉากไม่ได้มีบทบาทอะไรนะ rank แปดครับตามข้อมูลจะเป็นจ่าสิบตำรวจแต่ในเวอร์ชั่นภาษาไทยที่แปลออกมาเนี่ยจะมีตัวละครที่เป็นผู้หมวดอยู่ใน rank นี้ด้วย rank ที่เจ็ดครับผู้ช่วยสารวัตรหรือเรียกอย่างหนึ่งว่ารองสารวัตรนะครับยศก็คือประมาณร้อยตำรวจโท rank ที่หกครับสารวัตรตำรวจเป็นหัวหน้าในแผนกนั้นๆเช่นฝ่ายอาชญากรรมประจำสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง rank ที่ห้าครับเป็นผู้กำกับการหรือก็คือผู้อำนวยการกองบัญชาการตำรวจภูธรประจำจังหวัดเป็นหัวหน้าใหญ่ที่สุดประจำสถานีท้องที่ rank ที่สี่ครับผู้กำกับการระดับอาวุโสไม่ได้แปลว่าแก่นะครับแต่เป็นระดับการทำงานตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะไรประมาณนั้นจะคล้ายๆกับ rank ห้านะครับเป็นหัวหน้าของสถานีตำรวจแต่จะเป็นสถานีหลักๆในเมืองเลย rank ที่สามครับหัวหน้าผู้กำกับการหน้าที่ก็คือเป็นหัวหน้ากองกำลังตำรวจประจำจังหวัดหรือสำนักงานใหญ่ในโตเกียวรวมถึงการเป็นผู้อำนวยการ เอ็น พี เอ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ rank ที่สองครับหัวหน้าผู้กำกับการกรมตำรวจฟังแล้วยิ่งใหญ่เลยนะฮะภาระหน้าที่นี้ก็คืออธิบดีกรมตำรวจภูธรภาคหรือสำนักฝึกอบรม เอ็น พี เอ เรียกได้ว่าเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดแต่ยังไม่ใหญ่ที่สุดนะครับเพราะว่า rank ที่หนึ่งครับคือผู้กำกับใหญ่หรือผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโตเกียวถ้าเทียบเท่าชั้นยศทหารก็คือพลเอกกันเลยทีเดียวแต่จริงๆแล้วครับมีใหญ่กว่านั้นนะฮะแต่จะสูงไปนอกระบบ rank นั่นก็คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและจะไม่ได้มีปรากฏในเนื้อเรื่องของโคนันเพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยใหญ่ที่สุดก็คือ rank หนึ่งนี่แหละที่เราได้กล่าวไปอันนี้ขอออกตัวไว้ก่อนนะคำแปลบางอย่างอาจจะคลาดเคลื่อนเพราะว่ามาจากภาษาอังกฤษแล้วก็พยายามใช้คำที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วในภาษาไทยแต่อาจจะไม่ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ครับตามลำดับตัวละครภายใต้การบังคับบัญชากันบ้างนะครับคนที่อยู่แรงหนึ่งใหญ่ที่สุดจริงๆมีหนึ่งเดียวเท่านั้นครับคือผู้กำกับฮาคุบะเขาได้เข้ามาแทนที่โรคุโระโมโมตะซึ่งดำรงตำแหน่งนี้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วครอบครัวของเขาเนี่ยคิดว่าน่าจะร่ำรวยอยู่นะครับเพราะว่าลูกชายก็เรียนอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษซึ่งตัวผู้กำกับฮาคุบะเองปรากฏตัวมาแค่ครั้งเดียวในมังงะและอนิเมะแต่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเป็นยศที่สูงที่สุดแล้วในเรื่องต่อมาแรงที่สองครับโมโรโบชิโทชิโอะตำแหน่งรองผู้กำกับการกรมตำรวจนครบาลโตเกียวหรือ เอ็ม พี ดี แล้วก็ได้เป็นผู้ใกล้ชิดของผู้กำกับฮาคุบะด้วยนอกจากนี้ครับเขายังมีหน้าที่รับผิดชอบเมื่อหัวหน้าของเขาไม่อยู่นะฮะก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลมากในกรมตำรวจของญี่ปุ่นทั้งประเทศเลยซึ่งนี่ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะฮะที่ปรากฏตัวมาแค่ใน The Movie ตอนเดียวเท่านั้นแต่จำเป็นต้องใส่มานะเพราะว่าเป็นยศถึง rank สองกันเลยทีเดียวโดยใน rank ที่หนึ่งและ rank ที่สองเนี่ยจะดูแลครอบคลุมทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่ท้องที่ใดท้องที่หนึ่งแต่หลังจาก rank ที่สองลงมานะครับจะแบ่งเป็นหน่วยแล้วก็คือแผนกคดีอาญาหน่วยที่หนึ่ง สอง สามของพวกตัวละครหลักแผนกการจราจรมีหน้าที่การดูแลเรื่องบนท้องถนนและสายตรวจลาดตระเวนแผนกกองกำลังความมั่นคงสาธารณะหรือ Public Security Bureau ของฟุรุยะเล และแผนกสุดท้ายคือ ซี เอส ไอ ครับหรือกองพิสูจน์หลักฐานที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการรวบรวมหลักฐานและการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่เกิดเหตุเริ่มกันที่แผนกอาชญากรรมกันก่อนนะฮะจะมีหัวหน้าประจำแผนกคือโอดากิริโตชิโร่อยู่ในแรงที่สามคนคนนี้เคยทำงานร่วมกับโมริโคโกโร่สมัยที่ยังเป็นตำรวจด้วยนะฮะและเขาเองมีอำนาจในการสั่งระงับข่าวได้อีกด้วยรองลงมาในแรงที่สี่ครับจะมีมัตสึโมโตะคิโยนากะเขาคนนี้นะครับเป็นหัวหน้าโดยตรงของสารวัตรเมงุเระจูโซแล้วก็จะให้คำแนะนำเฉพาะเจาะจงที่เกี่ยวกับคดีร้ายแรงในอดีตครับเขาเคยไล่ล่าฆาตกรต่อเนื่องเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะฮะซึ่งทำให้เขาบาดเจ็บด้วยการถูกฟันแล้วก็มีบาดแผลปรากฏขึ้นที่ดวงตาส่วนแรงที่ห้าจะได้แก่คุโรดะเฮียวเอะเดิมทีเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนเขาตกเป็นเหยื่อของอุบัติเหตุซึ่งทำให้เขาอยู่ในอาการโคม่านานและสูญเสียดวงตาข้างขวาไปหลังจากหายดีแล้วครับเฮียวเอะก็ได้รับมอบหมายให้เป็นตำรวจภูธรจังหวัดนากาโนะซึ่งเขาได้พบกับโคนันเป็นครั้งแรกก่อนที่จะถูกย้ายไปที่กรมตำรวจนครบาลโตเกียวแทนที่ของมัตสึโมโตะคิโยนากะในฐานะผู้อำนวยการกองสืบสวนคดีอาญาที่หนึ่งเพราะว่ามัตสึโมโตะเนี่ยเลื่อนขั้นไปเป็นแรงที่สี่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกคนในแรงห้าครับมีชื่อว่าชากิชินทาโร่แต่จะอยู่ในหน่วยที่สองแล้วก็บทไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ต่อมาแรงที่หกครับทีนี้จะแยกเป็นหน่วยหนึ่ง สอง สามแล้วนะฮะและในหน่วยที่หนึ่งด้านคดีอาญาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายก็คือฝ่ายอาชญากรรมและฝ่ายคดีลอบวางเพลิงคนแรกที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับสารวัตรเมงูเรจูโซเป็นตัวละครหลักของเรื่องนะมาแทบทุกงานเลยเขาเป็นตำรวจในแผนกที่หนึ่งของกรมตำรวจนครบาลโตเกียวในหน่วยอาชญากรรมร้ายแรงซึ่งแน่นอนครับพอมีเหตุสังหารโหดเนี่ยเราก็ได้เจอคุณสารวัตรคนนี้ผมแถมอีกคนนะคือชิราโทรินินซาบุโระอดีตเคยเป็นผู้ช่วยสารวัตรครับตอนเปิดตัวครั้งแรกแต่ปัจจุบันเลื่อนมาอยู่แรงหกแล้วนะเป็นสารวัตรเต็มตัวแต่ถ้าเป็นในฝ่ายคดีวางเพลิงเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของสารวัตรยูมินากะที่ดูแลเรื่องนี้หน่วยที่สองครับเป็นหน้าที่ของนากาโมริกินโซที่มักจะไล่ตามจับจอมโจรคิดแต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีและสุดท้ายหน่วยที่สามครับเป็นของสารวัตรโมโมเสะแรงที่เจ็ดครับแน่นอนผู้หมวดซาโต้นะครับอยู่ในกรมคดีอาญาหน่วยที่หนึ่งฝ่ายอาชญากรรมร้ายแรงเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาสายตรงของสารวัตรเมงูเระอีกคนหนึ่งครับในยศเดียวกันแต่คนละสายนะก็คือมิยาโมโตะยูมิซึ่งเธอคนนี้เนี่ยอยู่ในหน่วยจราจรแต่ก็คือแรงเจ็ดเหมือนกันแรงที่แปดครับได้แก่ชิบะคาซึโนบุเป็นนักสืบในเขตโตเกียวนะและมักทำงานร่วมกับสารวัตรเมงูเระกับผู้หมวดทาคางิหน้าที่หลักของเขาคือการรวบรวมข้อมูลบริเวณที่เกิดเหตุโดยรอบสถานที่ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ในแผนกสืบสวนอาญาส่วนที่สามมิเกะไนโกะตำรวจสาวที่มักจะออกลาดตระเวนไปกับมิยาโมโตะอยู่ในฝ่ายจราจรเธอเป็นแฟนของคุณชิบะด้วยนะฮะและคนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือสีสันของเรื่องโคนันครับผู้หมวดทาคางิวาตารุซึ่งเขาก็อยู่ในแรงที่แปดนี้ด้วยตามตำแหน่งชั้นยศนะภาระหน้าที่ของผู้หมวดทาคางิอาจจะไม่ได้เยอะมากมายเหมือนกับพวกตัวละครยศสูงๆแต่ว่าเป็นตัวละครหลักของเรื่องครับปรากฏตัวมาทีไรเนี่ยบางทีก็เป็นประโยชน์ให้กับโคนันในการสืบคดีแต่บางทีก็มาเอาฮาและที่สำคัญเนี่ยใครชอบเนื้อเรื่องแนวโรแมนติกนะครับก็สามารถติดตามเรื่องราวของผู้หมวดทาคางิและผู้หมวดซาโต้ได้เป็นอีกแนวหนึ่งเลยที่มันไม่ได้มีแค่คนตายแต่มันก็มีเรื่องกุ๊กกิ๊กกันด้วยนะอย่างที่บอกไปนะครับแรงที่แปดนี่คือต่ำสุดสำหรับตัวละครหลักแล้วเพราะถ้าจะเป็นแรงเก้าเนี่ยจะเป็นพวกเจ้าหน้าที่ทั่วๆไปแล้วก็เป็นตัวประกอบมากกว่าก็เลยจะไม่มีข้อมูลอะไรเด่นชัดส่วนคนอื่นๆครับนอกเหนือจากนี้นะฮะจะไม่ได้มีข้อมูลของชั้นยศออกมา ตัวอย่างเช่นคุณลุงโมริโคโกโร่สมัยที่เป็นตำรวจในอดีตนะครับก็ไม่ได้บอกว่าเป็นยศอะไรหรือพวกตัวละครที่ปรากฏมาแค่ใน The Movie หรือไม่กี่ อี พี เท่านั้นพวกนี้ก็ไม่ได้มีข้อมูลเพราะถ้าจะนับกันจริงๆตัวละครที่เป็นตำรวจนะฮะและออกมาในเนื้อเรื่องโคนันทั้งหมดเนี่ยคงมีเป็นร้อยคนเลยแหละเพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็วนเวียนอยู่แบบนี้เอาละครับก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะฮะตามคำเรียกร้องที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่าตำรวจในเนื้อเรื่องโคนันเนี่ยใครยศไหนกันบ้างขอเน้นไปที่นครบาลโตเกียวก่อนซึ่งเป็นเหตุการณ์หลักของเรื่องที่เกิดเหตุมากมายหลายครั้งในเมืองนี้หากชื่นชอบครับสามารถกดติดตามไว้ได้นะและแฟนคลับโคนันครับรอติดตามกันเลยนะฮะถ้ามีผู้สนใจเพิ่มขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลคลิปเกี่ยวกับโคนันมาทำให้ชมกันเรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ